เนื้อหาวันนี้นะคะก็คือจะเป็นเรื่องของอายุครรภ์กำหนดคลอดนะคะแล้วก็น้ำหนักของทารกในครรภ์ค่ะที่ได้จากอัลตราซาวด์ว่ามีความแม่นยำมากน้อยแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ในส่วนของอายุครรภ์ค่ะแล้วก็กำหนดคลอดก่อนก็แล้วกันเนาะ ตรงนี้ค่ะในส่วนของอายุครรภ์แล้วก็กำหนดคลอดที่ได้จากการอัลตราซาวด์เนี่ยโดยปกติแล้วนะคะเราจะบอกว่าแม่นยำมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราก็จะดูเปรียบเทียบกับวันประจำเดือนครั้งสุดท้ายของคุณแม่นั่นเองค่ะซึ่งโดยส่วนใหญ่นะคะคำว่าประจำเดือนครั้งสุดท้ายของเราไม่ได้หมายถึงประจำเดือนวันสุดท้ายของรอบสุดท้ายนะคะแต่หมายถึงประจำเดือนวันแรกของรอบสุดท้ายนั่นเองซึ่งตรงนี้จะเป็นตัวที่เรามาใช้กำหนดในเรื่องของอายุครรภ์รวมทั้งกำหนดวันกำหนดคลอดก็คือวันที่ครบกำหนด40สัปดาห์ด้วยนะคะสมมุติว่านะคะเดือนนี้คือเดือนมีนาคมใช่ไหมคะคุณแม่ที่รู้ตัวว่าตั้งครรภ์ในช่วงนี้ส่วนใหญ่แล้วประจำเดือนครั้งสุดท้ายก็จะอยู่ที่ในเดือน กุมภาพันธ์อาจจะกุมภาพันธ์ต้นเดือนมกราคมหรือบางคนอาจจะเป็นช่วงเดือนธันวาคมก็ได้นะคะสมมุติว่านะคะคุณแม่บอกว่าประจำเดือนครั้งสุดท้ายเนี่ยมาวันที่24ถึง27ธันวาคมแปลว่าวันที่เราจะเอามาคำนวณเป็นอายุครรภ์และวันกำหนดคลอดก็คือวันที่24ธันวาคมนะคะก็คือวันแรกของรอบสุดท้ายนั่นเองค่ะ วิธีการคำนวณจริงๆถ้าหากว่าเรานับจากวันประจำเดือนเนี่ยก็ง่ายๆเลยเพราะว่าเราก็นับเป็นวันต่อวันเลยนะคะสามารถที่จะเปิดปฏิทินนับก็ได้นะคะหรือสามารถที่จะเอาวันประจำเดือนครั้งสุดท้ายเนี่ยไปใส่ในแอปนะคะหรือในเว็บไซต์ค่ะให้เขาคำนวณให้เราก็ได้เราก็จะได้อายุครรภ์ณวันที่ปัจจุบันนะคะรวมทั้งจะได้วันกำหนดคลอดด้วยทีนี้ค่ะโดยปกติวันกำหนดคลอดเนี่ยก็จะเป็นวันเดียวถูกไหมคะเพราะว่าเป็นวันที่ครบ40สัปดาห์แต่วันกำหนดคลอดเนี่ยไม่ใช่วันเจ็บครรภ์คลอดนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนวันครบกำหนดคลอดคือวันที่เด็กในครรภ์อายุ40สัปดาห์แต่ว่าเด็กที่ครบกำหนดเนี่ยเขาจะนับที่37สัปดาห์ขึ้นไป ส่วนคุณแม่นะคะจะเริ่มเจ็บครรภ์เมื่อไหร่ถ้าหากเป็นการเจ็บครรภ์คลอดโดยธรรมชาติแล้วส่วนใหญ่จะเจ็บครรภ์อยู่ที่ประมาณ 1-2 สัปดาห์ก่อนวันที่ครบกำหนด4สัปดาห์นะคะก็คือจะเป็นช่วงอายุครรภ์38ถึง40สัปดาห์นั่นเอง แต่ว่านะคะอย่างที่เคยบอกไปค่ะว่าการเจ็บครรภ์คลอดเนี่ยจริงๆมันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ตลอดการตั้งครรภ์เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเราเลยได้ยินคำว่าเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดจริงไหมคะคำว่าเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดก็คือการที่คุณแม่เกิดอาการเจ็บครรภ์คลอดก่อน37สัปดาห์ก็คือในช่วง36 35 34หรือจนกระทั่งมาถึงช่วงประมาณไตรมาส2ก็คือ20กว่าสัปดาห์เนี่ย24 25 26ถ้ามีอาการท้องแข็งนะคะ แล้วกระตุ้นให้เกิดการเปิดของปากมดลูก อันนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการเจ็บครรภ์คลอดถามว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดการตั้งครรภ์เพียงแต่ว่าการเจ็บครรภ์คลอดที่เรียกว่าครบกำหนด สามารถคลอดได้โดยที่เด็กในท้องเนี่ยสุขภาพค่อนข้างจะเรียกว่าสมบูรณ์แล้วก็คือตั้งแต่ 37 สัปดาห์ขึ้นไป แต่ถ้าหากว่าเป็นการผ่าตัดคลอดนะคะ โดยที่ไม่ได้เจ็บครรภ์เราจะเอาที่ 38 สัปดาห์ขึ้นไป หรือในบางโรงพยาบาลอาจจะกำหนดที่ 39 สัปดาห์ก็ได้ ซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นกับข้อกำหนดของแต่ละสถานพยาบาลอีกทีนะคะ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรากลับมาในเรื่องของอัลตราซาวด์นะคะ เรารู้แล้วว่าเรากำหนดอายุครรภ์และวันกำหนดคลอดเนี่ยจากประจำเดือนยังไงแล้วถูกไหมคะ ถ้าหากว่าท่านไหนนะคะจำประจำเดือนไม่แม่น หรือไม่มั่นใจในแง่ของวันที่ที่แน่นอนนะคะ ก็สามารถที่จะใช้อัลตราซาวด์เนี่ยเป็นตัวที่กำหนดวันกำหนดคลอดได้เลยนะคะ โดยที่เราจะยึดเอาการอัลตราซาวด์ครั้งแรกนะคะของการตั้งครรภ์เนี่ยยึดวันกำหนดคลอดวันนั้นนะคะ เป็นวันกำหนดคลอดของเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการกำหนดไปแล้วว่าวันกำหนดคลอดของเราก็คือ 40 สัปดาห์เนี่ยตรงกับวันที่เท่าไหร่ ในอายุครรภ์ที่มากขึ้นนะคะ ถ้าหากว่ามีการอัลตราซาวด์แล้วตัวเลขตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงคือวันที่จากอัลตราซาวด์เนี่ยกำหนดคลอดมันเปลี่ยนไป อันนั้นคือเราจะไม่ได้เอามาดูแล้วนะคะ เพราะว่าการอัลตราซาวด์ที่แม่นยำที่สุดในแง่ของการกำหนดอายุครรภ์นะคะ แล้วก็วันกำหนดคลอดน่ะก็คือการอัลตราซาวด์ครั้งแรกที่เร็วที่สุดของการตั้งครรภ์ของเรานั่นเอง ถามว่าทำไมถึงบอกแบบนั้น เพราะว่าการอัลตราซาวด์ที่มีความแม่นยำที่สุดในแง่ของการกำหนดอายุครรภ์และกำหนดวันกำหนดคลอดเนี่ยแม่นยำที่สุดก็คือในช่วงของไตรมาสแรกนะคะ ก็คือก่อน 13 สัปดาห์ ความคลาดเคลื่อนนะคะจะน้อยมากๆ ไม่เกิน 6 หรือ 7 วันนะคะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างแม่นยำ แต่ว่าค่ะถ้าหากว่าเข้าสู่ไตรมาส 2 แล้วนะคะ ความแม่นยำก็จะลดลงนะคะ เพราะว่าพอเด็กโตขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าแกปของขนาดเด็กอ่ะมันจะเริ่มกว้างขึ้น เพราะฉะนั้นกำหนดเรียกว่าอายุครรภ์และกำหนดคลอดที่ได้จากการอัลตราซาวด์ในช่วงของไตรมาส 2 เนี่ยความคลาดเคลื่อนมันก็จะอยู่ที่ประมาณได้ถึง 2 สัปดาห์เลยทีเดียวหรือ 14 วันนะคะ ซึ่งความคลาดเคลื่อนตรงนี้มันสามารถที่จะมากกว่าหรือน้อยกว่าก็ได้นะคะ เอาง่ายๆค่ะ สมมติว่าเราได้รับการอัลตราซาวด์ครั้งแรกในไตรมาสแรกนะคะ แล้วพบว่ากำหนดคลอดของเราคือวันที่ 10 ตุลาคม นั่นหมายความว่า กำหนดคลอดจริงๆอาจจะอยู่ที่วันที่ 17 นะคะ หรืออาจจะอยู่ที่วันที่ 3 ตุลาก็ได้ คือมันมีการคลาดเคลื่อนได้ประมาณ 7 วันอยู่แล้ว ทีนี้ค่ะความคลาดเคลื่อนตรงนี้สำหรับคนที่จำประจำเดือนไม่ได้นะ เนื่องจากเราไม่มีตัวเปรียบเทียบ เราก็จำเป็นจะต้องยึดเอาตามอัลตราซาวด์เป็นหลักอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าคนที่สามารถจำวันประจำเดือนครั้งสุดท้ายได้อย่างแม่นยำนะคะ เราก็จะนำเอาวันกำหนดคลอดที่ได้จากอัลตราซาวด์เนี่ยกับวันกำหนดคลอดที่ได้จากการคำนวณจากประจำเดือนครั้งสุดท้ายมาเปรียบเทียบกัน ถ้าหากความแตกต่างไม่เกิน 7 วัน เราจะยึดเอาตามวันประจำเดือนเป็นหลัก แต่ถ้าหากว่าความแตกต่างมากกว่า 7 วัน เราก็จะยึดเอาตามอัลตราซาวด์เป็นหลัก เพราะว่าเราถือว่าอัลตราซาวด์ก็จะแม่นยำกว่านั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะ เกิดสมมติว่าคุณแม่ได้รับการอัลตราซาวด์ครั้งแรก เป็นช่วงของไตรมาส 2 ก็คือเกินตั้งแต่ 13 สัปดาห์ขึ้นไปแล้วมีการวัดขนาดของเด็กออกมานะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ความคลาดเคลื่อนตรงนี้ที่เรายอมรับได้ก็คือที่ 14 วันประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ เพราะฉะนั้นแบบเดียวกันเลยค่ะ ถ้าในกรณีที่คุณแม่ไม่สามารถที่จะจำในเรื่องของประจำเดือนครั้งสุดท้ายได้ เราวัดขนาดเด็กออกมาแล้วกำหนดคลอดเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ เราก็จะยึดตรงนั้นเป็นหลักเลยแต่ถ้าหากว่าคุณแม่สามารถจำวันประจำเดือนได้ เราก็จะเอาวันประจำเดือนมาคำนวณอายุครรภ์และวันกำหนดคลอด และเอาวันกำหนดคลอดนะคะ ที่ได้จากการอัลตราซาวด์กับจากประจำเดือนเนี่ยมาเปรียบเทียบกัน ถ้าความแตกต่างไม่เกิน 14 วัน คือไม่เกิน 2 สัปดาห์ เราก็จะยึดเอาตาม ประจำเดือนเป็นหลัก แต่ถ้าหากว่าความแตกต่างเนี่ยมากกว่า 14 วัน หรือมากกว่า 2 สัปดาห์ เราก็จะยึดเอาตามอัลตราซาวด์เป็นหลักนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะถามว่าการกำหนดอายุครรภ์แล้วก็เรื่องของกำหนดคลอดเนี่ยแม่นยำมากน้อยแค่ไหนของอัลตราซาวด์นะ ก็ต้องดูที่ว่า เรานะคะได้รับการอัลตราซาวด์ครั้งแรกที่อายุครรภ์เท่าไหร่ ที่อายุครรภ์ที่ไตรมาสแรกหรือไตรมาส2นะคะ ความแม่นยำมันก็จะขึ้นกับไตรมาสนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าเป็นช่วงของไตรมาส3แล้วเนี่ย โดยมากเนี่ยความคลาดเคลื่อนมันค่อนข้างจะเยอะนะคะ ก็คือสามารถที่จะยอมรับได้ถึงขั้น 3 สัปดาห์เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าหากว่าในกรณีที่คุณแม่จำวันประจำเดือนไม่ได้จริงๆ แล้ววันที่เราไปอัลตราซาวด์ครั้งแรกอะ ได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีตัวเปรียบเทียบ แต่ถ้าหากว่าเราจำวันประจำเดือนได้แน่นอน แล้วไปอัลตราซาวด์แล้วปรากฏว่าขนาดของเด็กเนี่ยมีความแตกต่างกัน แต่ว่าก็ไม่ได้เกิน 2 สัปดาห์ไม่เกิน 3 สัปดาห์แบบนี้ค่ะ เราก็จะยึดเอาตามประจำเดือนเป็นหลัก ก็ถือว่าให้เครดิตว่าคุณแม่สามารถจำได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเราจำไม่ได้หรือไม่มั่นใจเนี่ย ก็คือยึดเอาตามอัลตราซาวด์ก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกว่า ทีนี้ค่ะถามว่าไอ้ตัววันกำหนดคลอดเนี่ยมีความสำคัญยังไง ก็คือมีความสำคัญตรงที่ว่าเมื่อเรากำหนดไปแล้วเหมือนเราปักธงว่าอายุครรภ์ 40 สัปดาห์คือวันที่เท่านี้เดือนนี้นะคะ อย่างสมมติว่าอย่างเมื่อกี้ที่หมอบอกว่า ถ้ากำหนดคลอดคือวันที่ 10 ตุลาคม ก็แปลว่าวันที่ 10 ตุลาคมคือวันที่ครบ 40 สัปดาห์นะคะ ความสำคัญของการที่เรากำหนดปักธงวันที่ครบ 40 สัปดาห์ไว้คืออะไร คือ 1 ค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าในกรณีที่นะคะจำเป็นจะต้องได้รับการผ่าตัดคลอดนะคะ ด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม อย่างเช่นรกเกาะต่ำเคยผ่าคลอดมาก่อน หรือเด็กไม่กลับหัวคือเด็กท่าก้นอะไรแบบนี้ค่ะ การที่เรารู้วันที่ 40 สัปดาห์เนี่ย มันจะทำให้เราสามารถกำหนดได้ว่าอายุครรภ์หรือวันที่ที่เราควรจะผ่าตัดคลอดออกมา โดยที่เด็กไม่ได้มีอาการโดยที่คุณแม่ไม่ได้มีอาการเจ็บครรภ์คลอดเนี่ยควรจะอยู่ในช่วงประมาณเมื่อไหร่เพื่อที่เด็กจะได้คลอดออกมาในอายุครรภ์ที่เรียกว่าครบกำหนดนะคะการพัฒนาการของเด็กต่างๆก็คือจะได้สมบูรณ์ที่สุดนั่นเองเพราะว่าถ้าหากว่าเรานะคะกำหนดวันคลอดวันกำหนดคลอดผิดนะคะเมื่อเราคำนวณวันผ่าตัดคลอดเนี่ยเราอาจจะได้เด็กที่ก่อนกำหนดเข้าใจไหมคะถ้าหากว่าเรากำหนดวันคลอดเร็วเกินไปกำหนดวัน40สัปดาห์เนี่ยเร็วเกินไปวันที่ผ่าตัดคลอดเนี่ยเด็กก็จะยิ่งอ่อนก็คือยิ่งเด็กเป็นเขาเรียกว่าเป็นเด็กก่อนกำหนดนะคะเวลาที่เราผ่าตัดคลอดออกมาโอกาสที่เด็กจะมีปัญหาในเรื่องของการหายใจอาจจะมีเรื่องของอาการหอบเหนื่อยนะคะหลังคลอดใหม่ๆก็จะเจอได้เยอะขึ้นนะคะ เช่นเดียวกันค่ะถ้าหากว่าการกำหนดคลอดเนี่ยกำหนดช้าเกินไปก็มีผลเสียเหมือนกันเพราะว่าตามธรรมชาติแล้วค่ะเมื่ออายุครรภ์ครบ40สัปดาห์ขึ้นไปอันนี้คือจากงานวิจัยทางการแพทย์นะคะเราพบว่าการทำงานของรกก็จะค่อยๆเสื่อมถอยลงที่เราเรียกว่ารกมีแคลเซียมเกาะนะคะรกเสื่อมอะไรพวกนี้ก็จะเริ่มเกิดขึ้นในช่วงอายุครรภ์เกินกำหนดนะคะเพราะฉะนั้นค่ะถ้าหากว่าเรานะคะมีการกำหนดคลอดที่ช้าเกินไปในอายุครรภ์ที่เราคิดว่าเด็กเพิ่งจะ38หรือ39สัปดาห์จริงๆเด็กอาจจะ40สัปดาห์แล้วก็ได้นะคะก็อาจจะทำให้การประเมินสุขภาพของเด็กในครรภ์เนี่ยทำได้แบบไม่ถูกต้องนะคะแล้วการที่ปล่อยให้เด็กอยู่ในท้องนานเกินไปจนกระทั่งเกิดภาวะรกเสื่อมหรือว่าเกิดทำให้รกไม่ทำงานเนี่ยแน่นอนว่าก็จะเกิดความเสี่ยงกับเด็กที่จะทำให้เด็กเกิดภาวะพร่องออกซิเจนในครรภ์นะคะหรืออาจจะทำให้เด็กนะคะเกิดภาวะเรียกว่าคลอดออกมาแล้วเนี่ยมีความ ผิดปกตินะคะในเรื่องของการปรับตัวหรืออาจจะทำให้เกิดภาวะน้ำคร่ำแห้งอาจจะทำให้มีปัญหาในช่วงของการเจ็บครรภ์คลอดแล้วก็จนทำให้เด็กขาดออกซิเจนหรือว่ามีปัญหาหลังคลอดอันนี้ก็มักจะเกิดขึ้นในกรณีที่เราคลอดช้าเกินไปนั่นเองค่ะแต่ว่านะคะถ้าหากว่าคุณแม่ท่านไหนก็ตามค่ะรู้วันกำหนดคลอดของเราแล้วแล้วบังเอิญว่าเรามีการเจ็บครรภ์คลอดเองตามธรรมชาตินะคะในอายุครรภ์ที่ประมาณสัก36สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะเด็กก็มักจะคลอดออกมาค่อนข้างจะสุขภาพแข็งแรงดีเพราะว่าอันนี้มันเป็นการเจ็บครรภ์คลอดเองตามธรรมชาติก็แปลว่าน้องนะมีความพร้อมอยู่แล้วนะคะในเรื่องที่เขาจำเป็นจะต้องคลอดหรืออาจจะเกิดจากการที่ภาวะในครรภ์นะคะมีอะไรบางอย่างที่ไม่สุขสบายค่ะแล้วก็เลยจำเป็นว่าการคลอดดีกว่าการตั้งครรภ์ต่อไปตรงนี้เราก็จะมีการเจ็บครรภ์คลอดตามธรรมชาตินั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นค่ะถามว่าณตอนนี้นะคะคุณแม่ท่านไหนก็ตามค่ะที่ได้รับการอัลตราซาวด์ครั้งแรกไปแล้วนะคะก็ลองดูว่าวันที่เราอัลตราซาวด์ครั้งแรกเนี่ยเราซาวตอนอายุครรภ์เท่าไหร่ถ้าหากเป็นช่วงของไตรมาสแรกก็เอาวันกำหนดคลอดของอัลตราซาวด์และจากประจำเดือนมาเทียบกันดูไม่เกิน7วันเราก็ยึดตามประจำเดือนแต่ถ้าหากว่าเกิน7วันเราก็ยึดตามอัลตราซาวด์ สำหรับคุณแม่ที่อัลตราซาวด์ครั้งแรกในช่วงของไตรมาส 2 ก็คือช่วงประมาณ 5 เดือนเนี่ยเป็นช่วงที่เราได้รับการอัลตราซาวด์คัดกรองความพิการของทารกในครรภ์ด้วยอยู่แล้วก็จะเป็นช่วงอายุครรภ์ประมาณนี้นะคะเราก็สามารถที่จะกลับไปดูได้ว่าวันที่เราอัลตราซาวด์นั้นน่ะอายุครรภ์จากประจำเดือนเท่าไหร่แล้วอายุครรภ์จากการอัลตราซาวด์เท่าไหร่ถ้าหากว่าต่างกันไม่เกิน2สัปดาห์เราก็จะยึดเอาตามประจำเดือนเป็นหลักค่ะแล้วก็วันกำหนดคลอดบอกเลยนะคะว่ามีแค่วันเดียวจะไม่มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเรามีการเปลี่ยนวันกำหนดคลอดในภายหลังเนี่ยแน่นอนว่าก็จะทำให้เกิดความสับสนในเรื่องของการนับอายุครรภ์แล้วก็จะทำให้เราสับสนในแง่ที่ว่า แล้วจริงๆคือเด็กที่โตขึ้นในแต่ละวันเนี่ยแต่ละคนมีการเจริญเติบโตไม่เท่ากันถูกไหมคะถ้าหากว่าเรานะคะมีการเปลี่ยนวันกำหนดคลอดไปมาแน่นอนว่าถ้าหากบังเอิญเด็กมีปัญหาการเจริญเติบโตช้าหรือมีปัญหาตัวโตกว่าเกณฑ์เนี่ยเราจะไม่สามารถเปรียบเทียบได้เพราะเราจะไม่รู้ว่าอายุครรภ์ณวันนี้กับน้ำหนักตัวที่วัดได้ในตอนนี้สามารถที่จะเอามาเปรียบเทียบกันได้หรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้ค่ะกลับมาถึงในเรื่องของตัวน้ำหนักคลอดและน้ำหนักของทารกในครรภ์ก็แล้วกันเนาะแล้วน้ำหนักของทารกในครรภ์เนี่ยแม่นยำมากน้อยแค่ไหนก็เป็นเกณฑ์แบบเดียวกับการวัดเรื่องของอายุครรภ์แล้วก็เรื่องของวันกำหนดคลอดเหมือนกันเลยค่ะโดยปกติแล้วนะคะน้ำหนักที่เราจะวัดเด็กออกมาเป็นน้ำหนักเป็นกรัมนะคะหรือบอกเป็นกิโลกรัมได้เนี่ยมักจะที่อายุครรภ์ประมาณสัก5เดือนขึ้นไปแล้วถ้าหากว่าเด็กที่ขนาดเล็กกว่านั้นยิ่งในช่วงของไตรมาสแรกเนี่ยเราจะไม่ได้วัดเป็นน้ำหนักแต่เราจะวัดเป็นความยาวของเด็กแทนโดยการวัดจากหัวถึงก้นนะคะก็จะวัดเป็นเซนติเมตรแต่ว่าในอายุครรภ์ที่ประมาณ5เดือนขึ้นไปเนี่ยเราจะเริ่มวัดขนาดของเด็กโดยการวัดหัววัดท้องแล้วก็วัดขานะคะแล้วเครื่องก็จะมีการคำนวณออกมาเป็นกรัมนะคะซึ่งน้ำหนักเด็กที่ได้จากการอัลตราซาวด์เนี่ยก็จะเป็นค่าประมาณเหมือนกันไม่ได้ตรงเป๊ะแบบ 100% นะคะ น้ำหนักที่วัดได้ค่ะในช่วงของไตรมาส2เนี่ยความคลาดเคลื่อนนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 1-2 สัปดาห์นะคะตรงนี้หมอจะใช้ตัวเลขเป็นสัปดาห์เพราะว่าหมอจะไม่ได้ใช้เป็นกรัมนะเพราะว่าในแต่ละช่วงอายุสมมติว่านะคะที่อายุครรภ์20 สัปดาห์เนี่ยความเขาเรียกว่าความกว้างระหว่างของน้ำหนักที่น้อยที่สุดกับมากที่สุดมันก็จะแค่นี้แต่พอเด็กอายุครรภ์มากขึ้นนะคะแกปความแตกต่างของน้ำหนักเขาเรียกว่าค่ามาตรฐานของเด็กอ่ะมันจะสามารถยอมรับได้กว้างขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเวลาที่เราจะดูแบบง่ายๆก็คือให้ดูที่ว่าพอเครื่องเนี่ยมีการคำนวณออกมาเป็นน้ำหนักตัวโดยมากแล้วจะมีการคำนวณในเรื่องของอายุครรภ์ออกมาด้วยก็คือเขาจะเอาน้ำหนักตัวที่วัดได้ในวันนี้คำนวณออกมาเปรียบเทียบว่าน้ำหนักตัววันนี้เทียบเท่ากับเด็กอายุครรภ์ประมาณกี่สัปดาห์เพราะฉะนั้นอยากจะรู้ว่าน้ำหนักของลูกของเราในวันนี้ ตรงกับ อายุครรภ์ไหมคือเด็กขนาดโตตามเกณฑ์ไหมนะคะแทนที่เราจะจำเป็นหน่วยกรัมที่ตัวเลขมันค่อนข้างเยอะแล้วมันก็กว้างเนี่ย เราดูที่ตัวเลขอายุครรภ์ค่ะ ถ้าหากสมมติว่าในอายุครรภ์ไตรมาส2นะคะ อายุครรภ์ที่ได้จากขนาดเด็กอะ แตกต่างจากอายุครรภ์ที่ได้จากวันกำหนดคลอด อันนี้ตามทันไหมถ้าหากสมมติว่าเรารู้กำหนดคลอดแล้วถูกไหมคะพอเรารู้กำหนดคลอดเราจะรู้ว่าวันนี้เราเด็กอายุครรภ์เท่าไหร่สมมติว่าวันนี้เด็กอายุครรภ์24สัปดาห์แล้วเราได้รับการอัลตราซาวด์พออัลตราซาวด์เสร็จแล้วคุณหมอจะบอกว่าน้องหนักตึ๊ดๆอาจจะ2ขีด3ขีดอะไรประมาณนี้นะคะอาจจะน้อง3ขีดนะคะ3ขีดเนี่ยฟังแล้วก็อาจจะงงว่า3ขีดปกติไหมแต่ว่าเรารู้ว่าวันนี้ลูกเราอ่ะ24สัปดาห์ละก็เอา3ขีดน่ะในแผ่นอัลตราซาวด์ก็จะมีกำหนดวันอายุครรภ์อยู่ในนั้นอยู่นะคะถ้าหากว่าตัวเลขที่เป็นอายุครรภ์จากอัลตราซาวด์เนี่ยอยู่ที่23สัปดาห์กับ4วัน แต่อายุครรภ์วันนี้ของเราคือ24สัปดาห์นี่แปลว่าอะไรคะแปลว่าน้ำหนักเด็กกับอายุครรภ์เนี่ยใกล้เคียงกันคือต่างกันไม่เกิน2สัปดาห์เป็นน้ำหนักที่อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าหากเรารู้แล้วว่าวันนี้เราอายุครรภ์24สัปดาห์แต่วัดขนาดของเด็กออกมาเปรียบเทียบไปแล้วปรากฏเด็กเท่ากับอายุครรภ์26สัปดาห์อันนี้แปลว่าเด็กตัวโตเกินใกล้จะเกินเกณฑ์ละอาจจะจำเป็นต้องได้รับการตรวจอะไรเพิ่มเติมอย่างเช่นคุณแม่เป็นเบาหวานแฝงหรือเปล่าหรือว่าคุณแม่เริ่มมีน้ำหนักตัวเพิ่มผิดปกติจนหรือกินแป้งเยอะจนเกินไปอะไรเงี้ยก็ต้องไปหาสาเหตุนะคะหรือถ้าหากสมมติว่าอายุครรภ์วันนี้ของเราคือ24สัปดาห์วัดออกมาเป็นกรัมเท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่คำนวณออกมาแล้วอ่ะเด็กเท่ากับ22สัปดาห์ก็แปลว่าน้องตัวเล็กกว่าอายุครรภ์ก็คือเด็กค่อนข้างจะไปในแนวทางของเด็กตัวเล็กนะคะ ก็อาจจะจำเป็นต้องได้รับการบำรุงหรืออาจจะต้องไปหาสาเหตุว่าเอ๊ะคุณแม่ทานน้อยไปไหมมีภาวะทุพโภชนาการอะไรไหมหรือจะต้องไปดูในแง่ของการทำงานของรกนะคะหรือการทำงานของสายสะดือหรือเปล่าการไหลเวียนเลือดไม่ดีไหมหรือว่ารกเริ่มมีการทำงานน้อยลงไหมพวกนี้เราก็ต้องมีการดูประเมินร่วมกันนะคะเด็กที่โตหรือเล็กกว่าอายุครรภ์เรียกว่าเยอะๆเนี่ยก็คือตั้งแต่2สัปดาห์ขึ้นไปอันนี้ถือว่าเป็นความผิดปกตินะไม่ใช่บอกว่าตัวใหญ่แล้วจะต้องดีทุกคนไม่จริงนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าอายุครรภ์ที่ได้จากการอัลตราซาวด์เนี่ยกับอายุครรภ์จริงนะปัจจุบันของเราค่ะมีความใกล้เคียงบวกลบคือ24สัปดาห์แต่ซาวได้23หรือซาวได้25อันนี้เราถือว่าเป็นเกณฑ์ที่รับได้นะคะก็อาจจะตัวโตนิดนึงตัวเล็กนิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะเหมือนเวลาที่เราไปโรงเรียนนะคะแล้วเราต้องมีการต่อแถวใช่ไหมคะเพื่อนคนที่อยู่หน้าสุดก็จะตัวเล็กสุดแต่ว่าเพื่อนคนที่อยู่หางแถวก็จะตัวสูงที่สุดเนี่ยแหละค่ะเขาเรียกว่าความแตกต่างของความสูงของน้ำหนักที่สามารถเกิดขึ้นได้ตามธรรมชาตินะคะไม่ใช่เด็กทุกคนที่อายุครรภ์เท่ากันจะต้องน้ำหนักเท่ากันเสมอไปอันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่เราจะต้องรู้ว่าค่ามาตรฐานที่มากและน้อยเนี่ยความระยะห่างตรงนี้ ถามว่าดูที่ตัวเลขสัปดาห์นะคะ จะดูได้ง่ายกว่านะคะ ถ้าหากว่าจำเป็นกรัมบอกเลยหมอเองก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน เพราะว่าตัวเลขมันค่อนข้างเยอะเนาะ ทีนี้ค่ะ ในกรณีที่คุณแม่นะคะ ได้รับการอัลตราซาวด์แล้วมีการคำนวณในแง่ของน้ำหนักของเด็ก แน่นอนว่าหมอเชื่อว่านะคะ ถ้าหากคุณแม่เห็นภาพอัลตราซาวด์ที่เป็นตัวคำนวณเนี่ยที่เป็นตัวเลข เราจะเห็นว่ามีการวัดขนาดหัว วัดขนาดท้อง แล้วก็วัดขนาดของขานะคะ แล้วขนาดของหัวและท้องและขาเนี่ยก็จะมีการคำนวณออกมาเป็นอายุครรภ์เหมือนกันนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยตัวเลขทั้งหมดถึงจะเอามาคำนวณเป็นน้ำหนัก แล้วน้ำหนักก็เอาไปเทียบเป็นอายุครรภ์อีกทีนึง ซึ่งอันนั้นเป็นการคำนวณอายุครรภ์ จากน้ำหนักเด็กที่เราเอาไว้ไปบอกว่าเด็กตัวใหญ่ตัวเล็กแบบที่หมอไปบอกเมื่อกี้นะคะ แต่ทีนี้ค่ะในส่วนของตัวเลขที่เป็นแต่ละขนาดนะคะไม่ว่าจะเป็นหัวท้องหรือขาเนี่ยก็จะมีคุณแม่หลายท่านเหมือนกันที่ได้รับการอัลตราซาวด์มา แล้วก็มีข้อสงสัยว่าเอ๊ะสมมติว่าวันนี้เราอายุครรภ์24 สัปดาห์ แต่วัดหัวเด็กอะได้23 สัปดาห์ วัดท้องได้24 วัดขาได้23 สัปดาห์กับ 5 วันอะไรอย่างเงี้ยคือทำไมตัวเลขของแต่ละอันไม่เหมือนกัน คือมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ บอกเลยว่าอย่างที่บอกค่ะ เรื่องของน้ำหนักเวลาคำนวณออกมาเนี่ยมันก็จะมีความ กว้างของน้ำหนักที่เราสามารถยอมรับได้นะคะ อย่างเช่นในอายุครรภ์24 สัปดาห์เนี่ยน้ำหนักที่ยอมรับได้ก็คืออาจจะเริ่มต้นตั้งแต่2ขีดจนถึง4ขีดนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็มีว่าอาจจะวัด2ขีด3ขีด4ขีดก็นับว่าปกติหมดนั่นเองนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ การเจริญเติบโตของเด็กในแต่ละส่วน ไม่ว่าจะเป็นหัวท้องหรือขาเนี่ย การเจริญเติบโตของแต่ละส่วนอวัยวะ มันก็มีค่ามาตรฐานเหมือนกันนะคะ ซึ่งตัวเลขที่เรายอมรับได้เนี่ยก็เป็นตัวเลขเดียวกันเลย ถ้าหากว่าเป็นไตรมาส 2 ขนาดของหัวท้องและขาเนี่ยก็จะสามารถบวกลบนะคะ ได้ประมาณ 2 สัปดาห์เช่นเดียวกัน เหมือนน้ำหนักเด็กเมื่อกี้เลยค่ะ ถ้าหากสมมติอายุครรภ์วันนี้เรา 24 สัปดาห์นะเราวัดหัวเด็กได้ประมาณ 24 สัปดาห์กับ 5 วัน วัดท้องเด็กได้ประมาณสัก 25 สัปดาห์วัดขาได้ 23 สัปดาห์กับ 6 วัน อันนี้ถือว่าปกตินะคะ เพราะว่าบวกลบไม่เกิน 2 หัวอาจจะโตเร็ว ท้องอาจจะโตเร็วขาอาจจะโตช้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเอาเป็นว่าทุกตัวอยู่ในทุกเขาเรียกว่าทุกค่าที่วัดได้อะยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้คือเกณฑ์ปกติ แล้วน้ำหนักที่คำนวณออกมาตอนสุดท้ายก็เป็นน้ำหนักที่อยู่ในเกณฑ์ปกติ อันนี้เรียกว่าปกตินะคะ ไม่มีทางที่เราจะสามารถ 24 สัปดาห์วันนี้ วัดหัวได้ 24 วัดท้องได้ 24 วัดขาก็ยังได้ 24 ถ้าแบบนั้นน่ะต้องเป็น AI คือเป็นคอมพิวเตอร์แล้วเป็นหุ่นยนต์ละ หมายถึงเด็กในท้องนะ จะต้องเป็นเด็กที่ถูกเป็นโมเดลปั้นขึ้นมาเป็นหุ่นยนต์ละ ทุกส่วนถึงได้สมมาตรขนาดนั้นนะคะ ซึ่งไม่มีคนไหนเป็นแบบนั้นนะคะ เอาง่ายๆค่ะ ถ้าวัดที่ตัวเรานะคะ เพื่อนเรากับเราอะต่อให้เกิดวันเดียวกันขนาดหัวยังไม่เท่ากันเลยค่ะเพราะฉะนั้นนับประสาอะไรกับเด็กในท้องถูกไหมคะการเจริญเติบโตที่ค่อยๆโตขึ้นในแต่ละส่วนของเด็กแต่ละคนแน่นอนว่ามีการพัฒนาไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นตัวเลขพวกนี้มันจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่แล้วแต่ว่าตัวเลขที่เรายอมรับได้ก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะก็คือในช่วงของไตรมาส2เนี่ยก็คือยอมรับได้ที่บวกลบประมาณ2สัปดาห์แต่ถ้าเกิดช่วงไตรมาส3เนี่ยเราจะยอมรับได้ที่ประมาณ3สัปดาห์แต่ว่าโดยมากไม่ก็จะไม่ค่อยเกิน2สัปดาห์เนี่ยแหละก็คือเป็นช่วงปกติละนะคะเพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปเรียกว่ากังวลจนเกินไปนะคะว่าเอ๊ะทำไมหัวเด็กปกติท้องเล็กไปหรือท้องใหญ่ไปไม่ใช่เลยค่ะอันนี้คือค่าปกติที่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะถ้าหากว่าค่าเหล่านี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้คือบวกลบไม่เกิน2สัปดาห์เราถือว่าเป็นปกติทั้งหมดเลยค่ะแต่ว่านะคะถ้าหากว่าบังเอิญว่าเรามีการวัดแล้วมีความผิดปกติมากๆอย่างเช่นในกรณีที่เด็ก24สัปดาห์นะคะหัวเด็ก24สัปดาห์ขาเด็ก25สัปดาห์แต่ท้องเนี่ยกลายเป็น26สัปดาห์ก็คือเกินไป2สัปดาห์ละแปลว่าอะไรคะแปลว่าเด็กอ้วนนะคะเพราะว่าเวลาที่วัดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาที่คำนวณออกมาเป็นน้ำหนักเด็กก็จะเป็นน้ำหนักที่อายุครรภ์เกินกว่าอายุครรภ์จริงก็จะกลายเป็นเด็กอ้วนแต่ถ้าหากว่าท้องแฟบอาจจะเหลือ22สัปดาห์อันเนี้ยน้ำหนักที่คำนวณออกมาตอนสุดท้ายอ่ะน้ำหนักเด็กก็จะตกเกณฑ์นั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยบอกในเรื่องของการเรียกว่าภาวะโภชนาการนะคะของเด็กในครรภ์นั่นเองว่าน้องกำลังอยู่ในเกณฑ์ที่ มีการเจริญเติบโตที่เหมาะสมหรือไม่นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วค่ะเวลาที่มีปัญหาในแง่ของการขาดสารอาหารหรือได้รับสารอาหารมากจนเกินไปนะคะเวลาเด็กจะอ้วนหรือผอมคือน้ำหนักมากหรือน้อยเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก่อนเป็นอันดับแรกก็คือขนาดของรอบท้องนะคะเหมือนเราเลยไหมเวลาที่เรากินเยอะเกินไปส่วนที่มันโตก่อนก็พุงถูกไหมคะเพราะว่าหัวและขาเนี่ยเป็นกระดูกนะคะเพราะฉะนั้นการที่ จะทำให้ขนาดเนี่ยผิดปกติได้เนี่ยแปลว่าจะต้องผิดปกติเยอะๆจริงๆอ่ะแต่ว่าท้องของเราก็คือพุงเนี่ยสามารถที่จะยุบได้แฟบได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะพองได้เหมือนกันหากในกรณีที่อ้วนจนเกินไปก็คือแบบเดียวกับผู้ใหญ่เลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะคุณแม่ท่านไหนก็ตามนะคะที่ชมไลฟ์ในตอนนี้หรือว่ามาฟังย้อนหลังก็ตามค่ะแล้วเราบังเอิญว่าเคยได้รับการอัลตราซาวด์มาก่อนนะคะในช่วงของการตั้งครรภ์หรือได้รับการอัลตราซาวด์อย่างสม่ำเสมอก็ตามนะคะแล้วกำลังมีข้อสงสัยในเรื่องของอายุครรภ์เรื่องของกำหนดคลอดแล้วก็เรื่องของน้ำหนักของน้องว่าน้ำหนักของน้อง ในวันที่เราไปอัลตราซาวด์เนี่ยเป็นน้ำหนักที่ตามเกณฑ์หรือไม่เนี่ยสิ่งที่หมอให้ความสำคัญนะคะนอกจากตัวเลขของน้ำหนักเป็นกรัมเนี่ยหมออยากจะให้คุณแม่ดูในเรื่องของอายุครรภ์ที่ได้จากการอัลตราซาวด์นั่นเองเทียบกับอายุครรภ์จริงของเราที่เราคำนวณจากวันกำหนดคลอดที่เรามีนั่นเองนะคะจะสามารถบอกได้ว่าสรุปคือน้องเนี่ยตามเกณฑ์หรือไม่นะคะง่ายที่สุดก็คือบวกลบไม่เกิน2สัปดาห์ค่ะตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะค่อนข้าง ครอบคลุมนะคะในแง่ของน้ำหนักเด็กกำหนดคลอดนะคะรวมทั้งในเรื่องของอายุครรภ์ด้วยนะคะถ้าหากว่าคุณแม่นะคะที่กำลังชมไลฟ์ในตอนนี้ทั้ง 45 ท่านโอ้ไม่กลับมาดูอีกที 45 ท่านแล้วถ้าหากว่ามีข้อสงสัยอะไรนะคะที่เกี่ยวกับการอัลตราซาวด์ที่สืบเนื่องจากที่หมอให้ความรู้ไปเมื่อตะกี้ค่ะสามารถที่จะพิมพ์ถามเข้ามาได้เลยนะคะส่วนคำถามอื่นๆนะคะที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อหาในไลฟ์เนี่ยหมอจะเปิดให้ถามก็คือหลังจากที่เราคุยกันเรื่องอัลตราซาวด์วันนี้กันจบก่อนอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวรอดูคำถามก่อนแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะเปิดรับคำถามแล้วก็จะตอบคำถามให้กับคุณแม่ที่กำลังชมไลฟ์อยู่ยังไงก็ขอบคุณนะคะทั้ง 40 ท่านนะคะแล้วก็ต้องขอโทษนะคะในหลายๆคำถามที่ถามมาหลังจากนี้แล้วหมอยังไม่ได้ตอบนะคะ ยังไงค่ะถ้าคุณแม่ท่านไหนนะคะต้องการที่จะพูดคุยกับหมอหรือว่าปรึกษาเพิ่มเติมหลังจากไลฟ์นะคะสามารถที่จะไปที่หน้าเพจ ด้านบนจะมีคำว่าสมัครสมาชิกนะคะสามารถที่จะสมัครสมาชิกเพื่อที่จะเข้ามาในกลุ่มสมาชิกได้ค่ะในกลุ่มสมาชิกหมอจะมีการถามตอบนะคะแล้วก็ให้คำปรึกษาภายในนั้นเรียกว่าจะคุยกันได้หมอจะเข้าไปตอบแทบจะทุกวันเลยอยู่แล้วนะคะถ้าหากว่ามีข้อข้องใจอยากจะปรึกษาอยากจะถามจริงๆแล้วอยากจะไม่อยากรอไลฟ์นะในช่วงของสัปดาห์ถัดไปสามารถสมัครเข้ากลุ่มสมาชิกได้เลยค่ะแต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องที่ไม่ด่วนนะคะหรือคิดว่าสามารถที่จะรอได้นะคะหมอมีไลฟ์ทุกๆวันพุธค่ะเริ่มที่ประมาณ 20:15 น.นะคะเก็บคำถามไว้ค่ะแล้วก็ทุกวันพุธมาเจอกันนะคะรอหลังที่จากที่หมอให้ความรู้แล้วเราก็จะมาพูดคุยถามตอบกันได้ในทุกสัปดาห์เลยค่ะยังไงหมอก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook นะคะทาง YouTube แล้วก็ TikTok ของหมอด้วยนะคะแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปรับชมรับฟังความรู้ย้อนหลังได้ตลอดเลยฟังบ่อยๆแน่นอนว่าจะสามารถคลายความกังวลนะคะแล้วก็จะสามารถตั้งครรภ์ได้อย่างมีความสุขแน่ๆเลยค่ะยังไงพบกันใหม่นะคะสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ